สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูณดลนะครับ โดยวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องคำประสมแล้วก็คำซ้อนนะครับผม ก่อนที่เราจะรู้จักคำประสมแล้วก็คำซ้อน เรามารู้จักคำมูลก่อนนะครับคำมูลไม่ใช่คำอุจจาระนะครับ <laughs> คำมูล คือคำมูลนะครับ ความหมายของคำมูลคือแปลมูลแปลว่ารากเหง้า มูลแปลว่ารากเหง้า คำมูลจึงหมายถึงคำดั้งเดิมในภาษานะครับ อาจจะมีหนึ่งพยางค์หรือหลายพยางค์ก็ได้ เช่นคำว่า ไฟ นก หญ้า วอน เป็นต้น เป็นต้นนะครับผม ต่อไปเป็นคำ ประสม คำประสม เป็นการนำเอาคำมูลสองคำมารวมเป็นหนึ่งคำ เพื่อเกิดความหมายใหม่ โดยมีเขาความหมายเดิม การนำคำมูลมารวมกันเพื่อเป็นคำประสมนะครับ เมื่อนำมารวมกันแล้วอ่ะมันยังจะคงเขาของความหมายเดิม ยังมีกลิ่นน่ะ ยังมีกลิ่นของความหมายเดิม อยู่นะครับ โดยกล่าวให้เข้าใจง่ายๆนะครับ คำประสม <laughs> คำประสมเกิดจากการชนคำสองคำ ชนคำมูลสองคำ เพื่อให้เกิดเป็นคำหนึ่งคำที่มีความหมายใหม่แต่ยังคง มีกลิ่นมีเขาของความหมายเดิมอยู่นะครับ เช่น เช่นคำว่า ดาวกับคำว่าเรื่อง เมื่อนำคำสองคำมาชนกันเกิดเป็นคำว่า อ่าดาวเรืองนะครับผม โดยคำประสมนะครับทำหน้าที่ หลายอย่างด้วยกัน เช่นทำหน้าที่เป็น คำนามคำกริยา หรือว่าคำวิเศษคำสรรพนามอ่า คำประสมก็ทำหน้าที่เป็นหลายคำด้วยกัน เช่นนะครับ ยกตัวอย่างคำ คำนามก่อนเลย ยกตัวอย่างคำนามคำว่าคำว่าอะไรครับ เรายกตัวอย่างไว้เมื่อกี้คำว่า ดาวเรืองอ่า ดาวเรืองคำว่า คนสวนอ่าคำว่ารถไฟ แล้วก็คำว่า คำว่าอะไรครับ คำว่า นักร้องนักร้อง อ่า แล้วก็คำว่าอะไรอีกอีกสักคำหนึ่งคำว่าดอกเบี้ยอ่าต่อไปคำประสมที่ทำหน้าที่เป็น คำกริยา คำประสมที่ทำหน้าที่เป็นคำกริยา เช่นคำว่า ขัดคอ อ่าแล้วก็อะไรอีก คำพูดเวลามีคนมาจีบก็คำพูดกินใจก็คำว่ากินใจอ่า แล้วก็ แบบพอพูดไปแล้วก็ต้องมีความเข้าใจ อ่าพอเข้าใจแล้วคบนานๆไปก็จะเกิดเป็น ต่อว่า <laughs> มาเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ แล้วพอต่อว่าแล้วมือที่สามเข้ามาก็จะเกิดเป็นเห็นใจนะ <laughs> อันนี้คือตัวอย่างตัวอย่างของเอ่อ ตัวอย่างของคำประสมที่ทำหน้าที่เป็นคำกริยานะครับ ต่อไปเป็นคำ ซ้อน คำซ้อนคือการนำคำมารวมกันโดยมักจะมีความหมายใกล้เคียงกัน ความหมาย เหมือนกัน หรือว่าความหมายตรงข้ามกันก็ได้นะครับ ตัวอย่างคำที่มีความหมาย เหมือนกันก่อนเลยคำที่มีความหมายเหมือนกันเช่นคำว่า คำว่าอะไรครับ คำว่าจิตใจ คำว่าอะไรอีก ทรวงอกอ่าคำว่าอะไรอีก อีกสักคำหนึ่ง คำว่า สูญหาย นี่คือตัวอย่างของคำซ้อนที่มีความหมายเหมือนกันนะครับเหมือนกันยังไงเช่นคำว่าสูญหาย สูญหายสูญคือหายไปหายก็มันหายภาษาอีสานอื่นเสียครับ <laughs> อ่าต่อไปคำ ซ้อนที่มีความหมายคล้ายกันนะครับคำซ้อนที่มีความหมายคล้ายกัน คล้ายกันเอาคล้ายกันลงมาก่อน <laughs> ลืมคล้ายกัน ขออภัยครับคล้ายกันเช่นคำว่า วัวควาย อ่ะอธิบายก่อนวัวควายมีความหมายคล้ายกันยังไงคล้ายกัน คล้ายกันยังไงวัวกับควายเป็นสัตว์เหมือนกันใช่ไหมครับความหมายคล้ายกันเพราะว่าเป็นสัตว์เหมือนกันอ่าแล้วก็คำซ้อนที่ คำซ้อนที่อะไรครับสุดท้าย สุดท้ายคือคำซ้อนที่มีความหมายตรงข้ามกันนะครับความหมายตรงข้ามกันเช่นคำว่า คำว่าอะไรดีครับ คำซ้อนที่มีความหมายตรงข้ามกันเช่นคำว่า ซื้อขาย เช่นคำว่า คำว่าอะไรดี อ่า คำว่าได้เสีย สั้นยาวอ่านี่คือความหมายตรงข้ามกันคำซ้อนที่มีความหมายตรงข้ามกันนะครับ อ่าชัดเจนอยู่แล้วสั้นกับยาวคือตรงข้ามใช่ไหมครับนั่นแหละครับผมต่อไป คำซ้อนนะครับผมซ้อนเพื่ออะไรล่ะ ซ้อนเพื่ออะไร เราซ้อนคำเพื่ออะไรสงสัยไหมครับ การซ้อนคำซ้อนเพื่อ มีอยู่สองอย่างด้วยกันคือ ซ้อนเพื่อความหมายแล้วก็ซ้อนเพื่อ เสียงอ่า ข้อแรกก่อนซ้อนเพื่อ ความหมายนะครับซ้อนเพื่อความหมายยังไง ซ้อนเพื่อความหมายคือทำให้มันชัดเจนทำให้มันมีน้ำหนัก น้ำหนักโดยที่ไม่ต้องชั่งตาชั่งนะครับแปล มุกอย่างนี้ก็เล่นน้ำหนักให้มันมีน้ำหนักขึ้นเช่นคำว่า เบื่อหน่าย คำว่า จิตใจคำว่า คำว่าอะไรครับ ยากง่ายอ่าเป็นการซ้อนคำเพื่อ ความหมายเพื่อให้เกิดความหมายชัดเจนแล้วก็มีน้ำหนัก นะครับผมสองการซ้อนคำเพื่อเสียงการซ้อนคำเพื่อเสียงยังไงการซ้อนคำเพื่อเสียงเพื่อไม่ให้เสียงมันคอนกันนั่นเองนะครับไม่ให้เสียงคอนกันยังไง ตัวอย่าง คำว่าขโมยโจรขโมยโจรก็เป็น ขโมยขโจรอ่าเพื่อไม่ให้เสียงมันคอนกันดูเป็น ภาษาอีสานเขาเอิ่นจุดปุดครับ คือไม่ให้มันดูแบบไม่ให้มันดูสั้นทำให้มันทำให้มันคล่องคล่องนะครับมันไม่คอนมันไม่ มันไม่คลอนมันไม่มันขออภัยครับมันไม่คอนกันคือมันไม่ทับกันมันไม่ทับเสียงกันนะครับ คำว่าดุกดิก เป็นกระดุกกระดิก <laughs> คำว่าจุกจิก จุกจิกจุกจิกเป็น กระจุกกระจิก คำว่า คำว่าอะไรอีกคำว่า ฉับเฉงเป็น กระฉับกระเฉงอ่านี่คือการซ้อนคำเพื่อเสียงนะครับ ก่อนจากกันวันนี้มีแบบฝึกหัดมาให้เล่นกันนะครับไม่ไม่ใช่สิเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนนะครับโดยทำการสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยครับเพื่อทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนนะครับ